ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ที่ลูกปฏิบัติอยู่ เดินก็ จิตไม่ฟุ้งซ่านมีตัวรู้แต่ว่า มีจิตหนักไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นอาการของอะไรเจ้าค่ะ
จิตหนัก
ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าให้ผ่อนคลาย
อ๋อขาดการผ่อนคลาย ค่ะ สาธุขอบพระคุณ
ไม่ตึงไปไม่เข้มไปไม่หย่อนไป ไม่บังคับบัญชาไม่เพ่ง
ค่ะ
ไม่ไปทำให้จิตมัน รู้สึกว่ามันเป็นภาระ
ค่ะ
รักษาจิตให้เหมาะสมควรต่อการงานคือกระทำมันเหมือนดั่งฟองน้ำที่มัน อยู่บนใบบัว เพียงแค่ดูมันกลิ้งไปตามอารมณ์ตามกระบวนการเข้าใจรู้จักเหมือนกับฟองอากาศที่มันลอยอยู่ เราจะไล่จับมันรุนแรงเดี๋ยวมันก็หนีจากมือเรา แค่เราอยู่นิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวมันก็ลอยมาบนฝ่ามือได้ ยิ่งมีแรงผลักมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งขับเคลื่อนเร็วมากเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการของจิตที่รู้แต่ยังมีตัวหนักอยู่ในจิตคือมีความรู้สึกว่าจิตมีภาระมีกังวลมีความหนักอึ้ง นั่นแสดงว่าไปเข่งมันไปเพ่งจิตมันไปทำบังคับจิตมันมีวิถีคล้ายๆกับพวกสมถะ ยังจะไม่ถูกต้องจบ
ค่ะสาธุขอบพระคุณ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม